สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
กลับมาช่วงที่2ของจับตาประเทศไทยนะครับ คุณหมิวเราจะไปเรื่องอะไรดีช่วงที่2
เอาพายดีไหมคะ น่าจะร้อนฉ่าที่สุดแล้วค่ะ
อันพาย ร้อนฉ่าทางออกของอันพายจะเป็นยังไงตอนนี้คือมองข้ามช็อตไปคือแน่นอนสุดท้ายนี่จะเป็นที่ธรณีสงฆ์อย่างแน่นอนแต่อยู่ในการ
อืม
process ในกระบวนการที่จะดำเนินการ
ค่ะ
นะแต่สุดท้ายแล้วคำตอบเพราะเป็นที่ธรณีสงฆ์แล้วจะเป็นยังไงต่อ
คือประเด็นคือมีประชาชนที่ไปซื้อบ้านในบ้านจัดสรรหมู่บ้านราชธานีเอาแล้วถ้าเขาไม่รู้มาก่อนว่าอ้าวนี่มันเป็นที่ธรณีสงฆ์ตรงนี้แหละจะเยียวยาอย่างไร
ใช่ใช่ คือมันสองส่วนบ้านที่อยู่อาศัยสนามกอล์ฟ
แล้วก็สนามกอล์ฟ
นะคุณทักษิณนั้นไปพูดที่สารคามอยากให้มันจบ
แต่มันมีประเด็นนะบางช่วงบางตอนคุณทักษิณพูดว่าก็ในฐานะที่เป็นเจ้าของ
เจ้า
รำคาญละให้มันจบๆไปเลย
รำคาญแล้ว คือตอนนี้เนี่ยคือคุณหญิงพจมานนี่ก็ได้รับโอนจากคุณแพทองธารมา
ใช่ค่ะ
นะไปถือแทนลูกไว้
ผู้ถือหุ้นก็เป็นครอบครัวชินวัตรมีคุณหญิงพจมานคุณพานทองแท้คุณพินทองทาไม่มีชื่อคุณแพทองธารแล้วเพราะว่าโอนให้แม่แล้ว
ครอบครัวชินวัตร ทีนี้มองใช่ มองข้ามช็อตกันก็มีอยู่หลายสูตรนะ
ค่ะ
กรมที่ดินเมื่อวันก่อนอุตส่าห์ทำชาร์ตมาทำกราฟิกมานะ
ค่ะ
สี่ทางออกทางเลือกที่หนึ่งเป็นยังไง2 3 4อันนี้แหละ แต่เมื่อวานสิ
ค่ะ
คุณถาวรเสนเนียมอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
ซึ่งครั้งหนึ่งเมื่อปี 52-53 นี่เคยกำกับดูแลกรมที่ดินคุณหมิว ท่านก็เคยมีความรู้เรื่องนี้แล้วก็เสนอแนวทางไปอีกแนวว่าเรื่องนี้รัฐจะเสียหายไม่ได้
ค่ะไอ้ที่บอกว่าจะต้องมีการเยียวยา 7,700 กว่าล้านเนี่ย
ใช่
รัฐจะเสียหายไม่ได้เอาก็จะมีคำถามว่าเอาแล้วมันจะทำยังไงคะพี่สำราญ
นั่นสิ ดังนั้นเราจะไปคุยกับคุณถาวรเสนเนียมนะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยอดีตสสหลายสมัยนะครับอยู่ในสายแล้วใช่ไหม
ค่ะ อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณถาวรคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสองท่านและท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ครับเวลาอาจจะไม่มากนะคุณถาวรก็เลยถามเข้าประเด็นเลยว่า ถ้าไม่ใช่สี่แนวทางของกรมที่ดินที่เสนอมานี่แนวทางของคุณถาวรเสนเนียมที่เป็นข่าวเมื่อวานแบบสั้นๆวันนี้อยากให้ขยายเป็นยังไงครับ
สิ่งแรก ที่ดินทั้งสองแปลง900กว่าไร่
ครับ
ตกเป็นธรณีสงฆ์ ผู้จัดการมรดกมีหน้าที่ในการโอนที่ดินให้กับวัดเท่านั้น
อืม
ส่วนคนบางคนที่เป็นนักการเมืองและตั้งใจที่จะงบที่ดินแปลงนี้เขาไปจดทะเบียนบริษัทขึ้นมานะฮะ เช่นไม่ใช่เช่นนะ บริษัท อันพายคอฟแอนด์สปอร์ตคลับ
ครับ
จดทะเบียนเมื่อ30 ตุลา
อืม
32แล้วอันพายเรียนเอสเตทจดทะเบียนเมื่อ19 มกราคม 33ประเด็นที่ปัญหาอยู่ว่านี่เป็นการวางแผนเพื่อที่จะเอาที่ดินทั้งหมดเนี่ยโอนมาทำธุรกิจจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้
ครับ ครับ
และที่สำคัญ ที่ดินตกเป็นธรณีสงฆ์ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พ.ศ. 2505 มาตรา 33 และผู้จัดการมรดกจะต้องโอนที่ดิน
ค่ะ
ที่เป็น กองมรดกเนี้ยให้กับวัดธรรมิการามเท่านั้นตามมาตรา
อืม
34 เมื่อเป็นเช่นนี้
ครับ
นิติกรรมการที่คุณทำผิด โดย ขัดหรือแย้งกับความสงบเรียบร้อยของพี่น้องประชาชนและก็เป็นการต้องห้ามโดยบทบัญญัติของกฎหมายตามมาตรา 50 ของประมวลแพ่ง คนเหล่านั้นก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์เลยท
มาตี่รา 150ใช่ไหมที่เห็นคุณถาวรโพสต์
รับโอนไป 150 ประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา
อืม
150 ที่เขียนไว้ว่าการใด
ครับ
ที่เป็นการกระทำที่เป็นการต้องห้ามโดยชัดแจ้งโดยกฎหมาย
อืม
หรือขัดต่อความสงบเรียบร้อย ของพี่น้องประชาชนเนี่ยอันเนี้ย ต้องห้ามโดยชัดแจ้งโดยพรบสงฆ์
อืม
แล้วก็ ขัดต่อความสงบเรียบร้อยแน่เพราะเจ้าของมรดกต้องการ ให้เอาที่ดินแปลงนี้เป็นของวัด
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้ใครก็แล้วแต่ที่รับซื้อไป เมื่อผู้โอน ไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้รับโอน นั่นคือทั้งสองบริษัททั้งอันพายกอล์ฟและอันพายเรียนเอสเตทรับโอนไป
ครับ
โดยที่ผู้โอนก็คือผู้จัดการมรดกเนี่ยไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้รับโอนเขาจึงไม่ได้กรรมสิทธิ์ใครที่รับโอนหลังจากนั้นก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์เลย
อืม
อืม
ทีนี้ ปัญหามีอยู่ว่า ผมฟันธงว่าทั้งสองบริษัทเนี่ย เป็นการจดทะเบียนโดยไม่สุจริตแม้จะเสียค่าตอบแทนก็เรียกค่าเสียหายไม่ได้เพราะตัวเองยอมตน
อ๋อเหรอ
เข้าไปร่วมกระทำความผิดในการโอนที่ดินครั้งนั้น
อืม
เหลืออย่างเดียวว่า ถ้ารัฐจะเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชน200กว่าครอบครัวจะทำยังไง
อืม
อืม
ครับ
หนึ่ง เมื่อโอนเป็นที่ดินของวัดแล้ววัดให้เช่าระยะยาวไหม ตามพรบ ทรัพย์อิงสิทธิ์ไหม หรือจะออกพระราชบัญญัติโอนให้กับพี่น้องประชาชนไปทั้ง200กว่าแปลงไหม
อืม
ไอ้นี่อยู่ที่รัฐบาลจะดำเนินการ
ครับ
แต่ที่คุณทักษิณบอกว่ารำคาญแล้ว
อืม
อยากจะให้เสร็จสักทีเสร็จก็คือคืนที่ดินแปลงนี้ให้วัดไปก็แค่นั้นแหละครับคุณทักษิณครับ
<laughs>
แต่ว่าคุณ
แค่
คุณ
ถาวรคะคุณทักษิณเนี่ยบอกว่า
นั้นเนี่ยฮะ
เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ซื้อมาเป็นมือแรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นประเด็นอะไรไหมคะ
มันจะซื้อมาเป็นแนวแต่รู้หรือเปล่าอ่ะ รู้หรือเปล่า คุณอ้างแต่ต้องไปสู้กันในศาล
อืม
คุณรู้อยู่แล้วคือผู้โอนให้กับบริษัทอันไพกอล์ฟหรืออันไพเรียลเอสเตทนะฮะ
ครับ
ไม่มีสิทธิ์เหนือหรือดีกว่าอันไพกอล์ฟและจะโอนความเป็นเจ้าของ
ครับ
ทรัพย์สินที่ดินแปลงนี้ให้เขาได้ยังไง เพราะยังเป็นที่ดินของวัดผู้โอนนี่คือผู้จัดการมรดกทำผิดถ้ายังอยู่ก็ต้องเอาไปติดคุก
อืม ครับ
ผู้รับโอนที่หรือผู้สั่งการก็เหมือนกันไม่ว่ารัฐมนตรีช่วย ในปี 2532 ต่อเนื่อง 33 นี่นะฮะก็ต้องไปติดคุกแต่เขาปล่อยให้คดีขาดอายุความ
ฮะ อืม
ไอ้นี่ต้องเล่นงานปปช. เพราะปปช.คนที่ทำให้คดีขาดอายุความยังมีชีวิตอยู่
ครับ คดีของคุณเสนาะเทียนทองนะตอนนั้นอืม
หมดอายุความ
ถูกต้องครับถูกต้องฮะ
ครับ ทีนี้เนี่ยคุณถาวรถ้า
แต่ว่า
ขออนุญาตนิดหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ทางออกของคุณถาวรคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่สุดมันคือแนวแบบไหนยังไงครับ
ตอนนี้ฮะหนึ่ง ที่ดินที่เป็นของบริษัท
อ่า
ที่ยังไม่ได้โอนให้กับบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่ประชาชนน่ะยึดมา
ครับ
ส่วนวัด จะให้เช่า ก็เป็นสิทธิของวัดแล้ว
อ๋อ
อืม
เพราะก่อนหน้านี้ยายเนื่อม ก็ให้เขาเช่าทำนาอยู่
ครับ
และในช่วงที่ยายเนื่อมเสียชีวิตจนกระทั่งมีการจัดตั้งเป็นผู้จัดการมรดก เขาก็เก็บค่าเช่านาให้กับวัดอยู่
อืม
ค่ะ
แต่เผอิญ จะเรียกว่าเจ้าอาวาสในขณะนั้นสมคบคิดกันหรือเปล่าผมตั้งข้อสังเกต
ครับ
กับผู้จัดการมรดก
อืม
นะฮะ จริงๆผู้จัดการมรดกคนที่ไปโอนก็ไม่ใช่คนแรก
ฮะ
นะฮะ
อืม
คนต่อมาแล้วเพราะ
ใช่
เหตุว่า คนแรกๆอ่ะเขาไม่กล้าที่จะทำผิดทำบาป ลาออกจากการเป็นผู้จัดการมรดกก็ไปจัดตั้งใหม่
อืม
โดยมีนายทหารระดับพลอากาศเอกก็มีในยุคนั้นที่เป็นกรรมการ
ใช่ครับ อืม
ของมูลนิธิวัดมกุฏ สิ่งเหล่านี้เป็นกระบวนการอมพระมากี่วัดมาบอกว่าไม่รู้ซื้อมือสองมือสามไม่ทราบรับโอนโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทนจึงมีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายก็ต้องสู้กันจนถึงศาลฎีกาแล้ววะ
ครับ ดังนั้นแนวคุณถาวรคือว่าถ้าจะให้เช่าก็เป็นไปได้แต่จำเพาะกรณี294รายเท่านั้นถูกไหมฮะ
นี่ผมความคิดผมนะแต่ให้เช่า
ครับ
เออ
ทั้งหมดก็ได้อยู่ที่วัดครับ
อยู่ที่วัดอืม
อืม คือหมายถึงทั้งส่วนที่เป็นสนามกอล์ฟ
อยู่ที่วัดธรรมิการาม
อืม
แล้วก็บ้านจัดสรรเนี่ยก็เอากลับไปเป็นที่วัดแล้วก็ค่อยให้วัดเช่าปล่อยเช่าใช่ไหมคะ
ปล่อยเช่า
คือทั้ง900 กว่าไร่ต้องไปเป็นที่ต้องโอนทางธุรการในการจดทะเบียนให้เป็นของวัดไปก่อน
อืม
อืม
หลังจากนั้นก็มาตั้งหลักนะฮะเมื่อเป็นที่วัดแล้วจะโอนกรรมสิทธิ์ให้คนอื่นต้องออกเป็นพระราชบัญญัติ ถ้าวัดบอกว่าไม่ได้ ไม่โอนให้แล้วไม่ให้ออกบ้างเป็นพระราชบัญญัติแล้วขอให้เขาเช่าก็เป็นกรรมสิทธิ์เป็นเรื่องของวัดครับ
อืม
อืมนะฮะ
ทั้ง900 กว่าไร่นั่นแหละ
ค่ะ แล้วการเยียวยาให้กับคนที่สมมติไม่รู้แล้วไปซื้อบ้าน
ตอน
ในหมู่บ้านราชธานีแล้วถือกรรมสิทธิ์เอาไว้แล้วสุดท้ายมันเป็นที่ธรณีสงฆ์จะเยียวยาคนเหล่านี้ยังไงคะในมุมคุณถาวร
ก็ไปไล่เบี้ยเอา เยียวยา เป็นหน้าที่ของผู้เสียภาษีเลยครับ ไม่ใช่นะ เขา จ่ายเงินให้ใครก็ไปฟ้องไล่เบี้ยเอากับคนนั้นครับ
อาจจะต้องไปฟ้องไล่กับทางเอกชนที่คุณไปซื้อบ้านมา
ไม่ใช่อาจจะ
ต้องแบบนั้น
สิทธิในการฟ้องคดีฟ้องเอากับคนที่รับเงินจากผู้ซื้อโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทน
อืม
แล้วแนวทางที่จะเป็นรัฐไปชดใช้ให้กับประชาชนคุณถาวรมองว่าเป็นแบบนั้นไม่ได้
ก็ผมบอกไม่มี ผมจะค้านหัวชนขวา
ฮะ
เพราะเจ้าหน้าที่ที่ดินหรือข้าราชการที่ทำผิดจะให้รัฐไปรับผิดชอบด้วยไม่ได้ครับผมสู้จนถึงศาลจนถึงศาลฎีกานั่นแหละ
ถ้า คุณถาวรถ้าเขาจะอ้อมไปอีก โอนที่เป็นของวัดแล้ววัดไปยอมชดใช้ชดเชยนี่ จะทำยังไง
ก็เป็นเรื่องของวัด
ก็แล้วแต่วัด
อย่าลืมว่าเจ้าอาวาสคือเจ้าพนักงาน ถ้าจ่ายเงินโดยทุจริต
อ๋อ
ก็ผิดมาตรา157ด้วยครับ
อ๋อเจ้าว่าก็โดนได้ด้วยนะอย่าคิดว่าไม่โดนนะประมาณนั้น
เจ้าอาวาสก็เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญา
ค่ะ
เมื่อทำผิดโดยทุจริตแต่แสวงหาผลประโยชน์
อืม
โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเพื่อตนเองหรือเพื่อผู้อื่น
ค่ะ
ก็ผิด 157ได้
อืม ครับครับ
ติดคุกได้
ทีมงานบอกว่ามีเวลาอีก1 นาทีคุณถาวรขีดเส้นใต้อะไรอีกครับคดีอันพายนี่สุดท้ายแล้ว
ขีดเส้นใต้ก็คือให้ตั้งข้อสังเกตว่า
ครับ
บริษัทสองบริษัทที่รับโอนที่ดินมา มือแรกจากผู้จัดการมรดก นั่นคือ อันพายกอล์ฟจดทะเบียน30 ตุลา
ค่ะ
32แล้วก็อันพายเรียนเอสเตทจดทะเบียน19 มกรา
ครับ
33ในขณะที่ ที่ดินแปลงนี้ นะครับนายเสนาะเทียนทองได้สั่งการไม่ให้วัดรับโอนไปในปี 33ใกล้เคียงกันมาก
อืม
ครับ
แล้วนายเสนาะเทียนทอง กับนายทักษิณชินวัตรอยู่พรรคการเมืองเดียวกันไหม
ครับ
เคยทำมาหากินเคย ร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่า พี่น้องประชาชนใช้ดุลพินิจที่จะพิจารณาได้ว่าคำพูดของ นายทักษิณชินวัตรน่าเชื่อถือหรือไม่ว่ารับโอนมาโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทนจึงมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหาย คนที่เป็นอธิบดีกรมที่ดินจะต้องมาสู้คดีถ้าถูกฟ้องถูกพิร้องให้ชดใช้ค่าเสียหาย เมื่อสู้ก็สู้กันจนถึงศาลคือศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา
ครับ
ค่ะ
เรื่องเหล่านี้มันเคยมีคำพิพากษาของศาลฎีกามาแล้วนะครับ
ครับครับ
และที่สำคัญคนที่โอน
อืม
สั่งเพิกถอนคำสั่งกรมที่ดินนั่นคือท่านยงยุทธวิชัยดิษฐก็ติดคุกไปแล้ว
ค่ะ
และคนคนนี้ก็มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในรัฐบาลของทักษิณ อย่าอ้างว่าไม่รู้ผมคิดว่าไม่มีใครเชื่อหรอกครับ
โอเค ครับครับ
นะฮะ
ขอบพระคุณครับพี่ถาวรครับเอาตามนี้ก่อนโอกาสหน้ารบกวนใหม่นะครับ
ฝากไว้แค่นั้นนะฮะ ครับสวัสดีครับ ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณถาวรเสนเนียม
คุณถาวรเสนเนียมนะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งเคยเป็นดูแลกรมที่ดินช่วงปี51 52 53 แล้วก็54อีกเล็กน้อย
ค่ะ
นะฮะช่วงรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะต้องพักกันอีกสักครู่นะคะ